เลข แปดแปดแปด ในเบอร์มือถือส่งผลอะไรบ้างกับผู้ที่ใช้ รายการเทปนี้ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากกันค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ sim เจ็ดแปดเก้าได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สาระคุณมนตรีในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิต สำหรับความรู้ที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นเรื่องของการใช้เลขตองแปดในเบอร์มือถือ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเลยนะคะ โดยเฉพาะใช้เป็นเลขปิดท้ายในเบอร์ยิ่งส่งผลเสียเป็นอย่างมาก เลขแปดเมื่ออยู่เลขเดียวหมายถึงทรัพย์สิน เงินทอง การมีลูกน้องบริวาร แต่ใช้เลขแปดเยอะเกินไปเป็นแปดแปดแปดหรือแปดสี่ตัวจะส่งผลให้ผู้ใช้เป็นคนเจ้าอารมณ์ โมโหร้าย เป็นคนคิดการใหญ่ และหากวางอยู่ในบางตำแหน่งจะส่งผลอย่างมาก ในเรื่องของสุขภาพ มีโอกาสเป็นเนื้องอก เป็นมะเร็งได้ การใช้เลขแบบนี้ต้องระวังอย่างมาก เพราะเงินก็จะรั่ว มีเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่มีเหลือ แถมยังอายุสั้นได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่ใช้เลข แปดแปดแปด ปิดท้ายในเบอร์มือถือ บอกได้เลยว่าไม่ส่งผลดีกับธุรกิจที่ทำเลยค่ะ การเงินที่มีที่หามาได้ไม่มีเหลือ มีเท่าไหร่เงินรั่วไหลออกจากหลายทาง แม้ว่าเลขข้างหน้าของเบอร์จะเป็นเลขมังกร เจ็ดแปดเก้า ที่นำเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้ก็ตาม ก็จะมีเหตุให้เงินรั่วไหลออกไปหมด ถ้าเช็คแล้วมีเลขแบบนี้อยู่ในเบอร์ที่ใช้ เปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ดีกว่านะคะ แต่นิดนึงค่ะ แปดตัวเดียวใช้ได้ แปดสองตัวใช้ได้ แต่ถ้าสามตัวขึ้นไปห้ามใช้ แล้วก็อยู่ตำแหน่งหลังไม่ได้นะคะ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขในเบอร์มือถือ และศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ best seller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่าคิดก่อนพูดเป็นสิ่งสำคัญ แต่การทำให้ได้อย่างที่พูดสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรทุกครั้งคิดให้ดีและตั้งใจมุ่งมั่นทำให้สำเร็จนะคะ คุณไก่เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเราช่วยวิเคราะห์ ช่วยพลิกเรื่องหนักเป็นเรื่องเบา เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิต จะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ sim789 ได้เลย